วันนี้เราจะพาทุกคนมาเห็นการกินขนี้วันนี้เราจะพาทุกคนมาเห็นกิจกรรมฟาบลุูมกินอาหารซึ่งฮะซูมเอาซูมเอากินฟูตึงหลังกันจะเป็นคนจะเป็นคนจัดการซูมอาหารให้สองคนไหนกินเนาะเอ๊ะใครยังไม่กิน เป็นเลยว่านมนคงกันแล้วนาะกอถุงอันนีงเาไ้ให้นก็จะมีถวยนึ่งนี่พี่ก็จะมีถวยนึ่งีมีกระเทียมและมีถวยหนึ่งที่มีขนมอเาไม่เสร็จ็คนใีกิยบออหมู่มูจินนวันรอดใเอาสีเอา เปิดเปิดอรเร็วตัวนี้หแล้วอะาวเราหาวกินกระด้าอะไรวไปกินกระเทียมเ้าเหากินนเหรออาจียเบากินกระนุ่มเจ้าใบก้อนทำโทษกินเท่าไหร่ไอ เอรอันอยักกินอัลแล้วหดแมวอันนี้ก็หววยโอ๊ยแม่เออแม่แม่แม่แมแมวบม่แม่แม่แมอแมิกม่แมอก้่แม่แม่อม่กม่แมกแม่แมอแ่่ ถ้าคิดม่วักถ้าถีมายไปถวยที่สอก็เลยมี่ไปถวยที่สองก็จะมีถวยหนึ่งที่มี่มากพี่ถหนึ่งที่ขนมพันโออยู่นะคะมันมันมันไ็ตาอโอโอโอยอโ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 อออ เมนูที่สามก็แล้วตอนนี้ก็มาหอดเมนูที่สเป็นเมนูที่ไหนจยากมน้ท้ายส้ายนี่ยก็จะมีมา Ừ. <cười> <cười> à, <cười> ôi mèo chín chín đây ôi <cười> chín đi gần mèo đi gần đây กล้เกินอันนี้มันเหี่ยวเกินไปห่้่หอืเหนหนมเดียไม่ม่าน่